ที่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน เป็นผู้รับผิดชอบในการเตรียมนัก ระหว่างองค์กรกีฬาทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ผมก็หาให้นะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราซึ่งกันและกันนะครับท่านไปแข่งกีฬาที่โน่นท่านชิงเหรียญ ใช่ไหม ผมก็ชิงอยู่เหมือนกัน นะชิงให้ประเทศชาติผมทำให้ประเทศชาติรางวัลผมคือประเทศชาติปลอดภัยมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนั่นรางวัลผมแค่นั้น ของท่านคือมีเหรียญทำหน้าที่ของท่านดีสุดทุกคนมีบทบาทของตัวเองอยู่แล้วทีมโค้ช ใครล่ะวิชาการกีฬาที่ไปด้วยตอนนี้กีฬาต้องแข่งกันด้วยวิชาการกีฬาแข่งด้วยร่างกายแข่งด้วยจิตใจ
แถบนู้นน่ะ เอียงเอียงเอียงนั่งหน้า เอียง
ท่านนายกสู้ๆ เต็มสนาม ท่านนายกชื่อเสียงเรียงงาม หนึ่งในสนามไม่เคยแพ้ใคร ไทยแลนด์
มวยสากล เก้าเรือกรรเชียง สิบแคนู
ไทย คณะกรรมการนักกีฬาเจ้าหน้าที่และผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับในนามของนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลและพี่น้องว่า ในในโอกาสต่อไปก็น่าจะมั่นคงยั่งยืนกว่านี้ในช่วงแรกก็ขอเพียงเท่านี้ได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าทุกอย่าง พื้นฐานของทีมเนี่ยเป็นยังไงแต่ละคนที่เป็นนักกีฬามันมัน พื้นฐานมันเท่ากันไหมถ้าพื้นฐานยังไม่เท่าเมื่อเข้าไปเล่นมันการพัฒนามันก็มันก็ไม่เท่ากัน แต่เมื่อเป็นทีมมาได้โอเคแล้วมันเก่งกว่าคนอื่นแต่แล้วในสามคนด้วยกันมันก็มีความแตกต่างหรือสี่คนห้าคนหกคนสิบเอ็ดคนฟุตบอล นะก็บางทีก็เล่นดูฟุตบอลแม้กระทั่งฟุตบอลอาร์มี่ยูไนเต็ดผมก็ดูไปดูไปบางทีก็อยากจะขังมันสักคนไอ้นี่มันของมันเนี่ย ครั้งนี้มันเล่นดีครั้งหน้าเอาละ ชมมันไม่ได้เลยนะ พอมันชนะสักสี่ทีสามทีโอ้ยดีมันเก่งให้รางวัลทิปโน่นทิปนี่เพราะข้างหน้ามันเล่นไม่เป็นเรื่องเลยข้างหลังไม่ต้องเอาตังค์แล้วนี่ไม่ต้องให้ คือมันคนดูต้องนึกถึงหัวคน